แรงสะใจไม่ดูไม่ได้กับสุดยอดคนดังแห่งปีการันตีโดยอาจารย์ยิ่งศักดิ์เคลียร์ทั้งประเทศตลอดช่วงปีใหม่นี้วันจันทร์ที่ 23 ธันวาคมพบกับนิคกี้พิ้มสนั่นวงการวัดไซส์โชว์ 9 นิ้ว
อุ้ย พอฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้วเชื่อแล้วแค่นี้คุณพระคุณเจ้า
ฉะอาจารย์เข้าแต่ครัวจนไม่มีเวลาหาสามี
เชื่อผมคนเราอะนะอาจารย์เขาไม่ได้นั่งทำครัวทั้งวันหรอกเขามันต้องมีเวลาทำอย่างอื่นบ้าง
ฉันทำครัวทั้งวันอย่า
แล้วอาจารย์ทำครัวอาจารย์เลยไม่ได้ผัวไง
วันอังคารที่ 24 ธันวากระเทยไข่มุกนางโชว์คิวทองเคลียร์มันมวยถูกคู่ท้าตีอาจารย์ยิ่งศักดิ์
เขาชอบดูโชว์พันอย่างนี้กันเหรอคะ
ไอเดี๋ยวต้อง
ไปประทานโทษไปยัดเยียดคนดูหรือเปล่า
ประธานโทษตีกันเลยไหมคะถ้าถามสัมภาษณ์ขนาดนี้
ยิงคำถามเด็ดฮาล้นจอ
คือร้านเอ็กซเรย์เป็นผับ
เขาเอ็กซเรย์ด้วยแล้วกลางคืนเปิดผับเหรอคะ
ชื่อร้านเขาเอ็กซเรย์เนี่ยเป็นอาจารย์เหรอเนี่ย
วันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาหมอกฤษณ์คอนเฟิร์มของขึ้นขอแฉข้ามรายการ
ไปถ่ายได้ยังไงคะโอบามานะคะผิดแล้วไปออกทีวีช่องหนึ่ง
อาจารย์ครับ ผมบอกเจ้าของรายการแล้วรายการนั้นคือรายการวู้ดดี้กลับมาคุย
ผมดูแล้วผมเดือดมากเมื่อคืนนี้ผมว่าเฮ้ยมันพูดอย่างนี้ได้ยังไง
โทษนะครับวันเกิดก็ไม่ได้ให้มา
ค่ะ
หน้าตาโอบามาตอนนั้นเพิ่งเลือกตั้งได้ผมก็ยังไม่เคยเห็นผมบอกว่าผมไม่ตอบได้ไหมเขาบอกต้องตอบแต่ว่าเดี๋ยวตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปตัดให้
เสร็จแล้วก็ไม่ตัดเอาออกอากาศไปเลย
ถูกต้องครับ
เผยโดนหมอดูชื่อดังพาดพิง
ผมคนนี้เนี่ยเคยโดนแบบนี้มาเหมือนกันสมัยเมื่อปี51
ใครคนเดียวกันใครคนนั้นเคลียร์พูดมา
คนนี้ไงอาจารย์
วันศุกร์ที่ 27 ธันวาลีน่าจังด่าไม่เลือกหน้าโดนปลาร้าเข้าจังๆ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองมันบอกว่า
เขาด่ายังไง
จัดให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวจะโดนปลาร้าปลาซ้ำก็เลยด่ามันบอกไอ้นรก
ปล่อยหมัดเด็ดย้อนอาจารย์หน้าหงาย
เปลี่ยนเป็นคุณหญิงคุณนายพูดจาเพราะๆแบบที่ดิฉันเป็นก็ได้นี่คะทำไมคุณ
อาจารย์พูดเพราะเหรอคะดิฉันเห็นแขกรับเชิญมาแต่ละคนน่ะโดนอาจารย์ยำซะไม่มีดีวันนั้นก็ถูกคุณระเบียบรัฐเนี่ยเกือบจะตบกันกลางรายการนี้ไม่ใช่เหรอคะ
พบกับสุดยอดคนดังแห่งปีตลอดช่วงปีใหม่นี้ได้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ที่ช่อง Star Max แซ่บทั้งช่อง